และนี่คืออีกหนึ่งกฎทองของการส่งออกนะคะทุกคนส่งออกมาง่าย ถ้าคุณเก็บเงินลูกค้าได้นั่นเองนะคะคุณขายของต่างประเทศใครๆก็อยากขายนะคะ แต่ขายแล้วเก็บเงินไม่ได้มันน่ากลัวมากเลยนะคะ ทุกคนฉะนั้นคุณจะมีวิธีการแบบไหนในการที่จะเรียกเก็บเงินลูกค้าก่อนที่จะโหลดของได้นะคะคุณจำไว้เลยค่ะ เก็บเงินลูกค้านะคะ พี จี มัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ ที่จะผลิตสินค้านะคะคุณ หลังจากนั้นบอกลูกค้าไปเลยว่าก่อนโหลดสินค้า สาม วันล่วงหน้านะคะ ลูกค้าจ่ายเงิน balance อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะ เพียงแค่นี้คุณก็ไม่สุ่มเสี่ยงในการที่จะ เก็บเงินไม่ได้นั่นเองนะคะคุณเซมิไลฟ์ทุกวันนะคะคุณ แต่ละวันก็จะมีโปรแกรมการไลฟ์ที่ไม่เหมือนกันวันจันทร์คือโมเตโรรุนะศาสตร์ตัวเลขแห่งการส่งออกนะคะคุณ และวันอังคารคือภาษาอังกฤษเพื่อการส่งออกนั่นเองนะคะคุณ ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่ายนะคะคุณ เพียงแต่คุณรู้ว่าใช้ศัพท์การส่งออกเป็นแค่นั้นเองนะคะคุณเซนจะสอนคุณเรื่องศัพท์การส่งออกทุกๆวันอังคารนะคะคุณ ส่วนวันพุธเราจะมาดูไอ